สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ น่ารักเกินวัยน้องณดาพร้อมไปโรงเรียนแล้ว น้องณดาบุตรสาวกบ สุวนันท์พร้อมไปโรงเรียนแล้ว เป็นบุตรสาวของคนในวงการบันเทิงที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก อย่างน้องณดาบุตรสาวของคุณแม่กบ สุวนันท์และคุณพ่อบุ๊กใครที่เป็นแฟนคลับของคุณแม่ก็มักจะได้เห็นพัฒนาการความสวยของน้องณดากันค่ะ และตอนนี้น้องณดาและน้องณดลก็เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว ฉายแววออร่าพระเอกนางเอกมาเลย เรียกได้ว่าเป็นไม้หล่นใต้ต้นจริงๆค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวว่าโรงเรียนหลายๆแห่งเตรียมความพร้อมสำหรับเปิดภาคเรียนหลังที่หยุดมานานหลายเดือน และแน่นอนว่าบุตรสาวสุดที่รักคนนี้ก็ต้องไปโรงเรียนเช่นกัน แต่ถึงแม้ว่าอยู่บ้านมานานแต่น้องณดาก็ไม่นิ่งเฉย หากิจกรรมให้กับตัวเองทำอยู่เสมอ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้สมบูรณ์แบบสุดๆ โดยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม คุณแม่กบได้โพสต์ภาพของน้องณดาบุตรสาววัย 10 ขวบ ที่ได้ใส่ชุดนักเรียนเพื่อเตรียมไปวันเปิดภาคเรียน น่ารักใสๆแถมยังมีการเทียบกับภาพในสมัยอดีตและปัจจุบันลงอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่กบอีกด้วย พร้อมกันนี้ยังได้เขียนข้อความไว้ว่าไปโรงเรียนวันแรกของ 6 ขวบค่ะ ดีใจมากเพราะอยากเจอเพื่อนๆ แม่ห่วงมากๆ ตอนนี้บุตรสาวก็โตแล้ว ต้องเริ่มดูแลตัวเองให้ได้แล้วสินะ เรียนให้สนุกนะคะน้องณดา แถมยังมีคุณพ่อเข้ามาช่วยน้องณดาแต่งตัวอีกด้วย เป็นภาพที่น่ารักของบรรยากาศครอบครัว เป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนเร็วๆนี้ค่ะ ทั้งนี้ยังมีบรรดาแฟนคลับส่งกำลังใจให้กับคุณแม่กันอย่างมากมาย เช่นขอให้เช้านี้สดใสมีความสุขกับการเปิดเทอมนะคะ น่ารักมากค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวย แต่ความรู้สึกของคนเป็นแม่ก็อดห่วงไม่ได้กับน้องณดา ที่ยังต้องไปโรงเรียน ถึงแม้ว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่คุณแม่อย่างกบ สุวนันท์ก็ต้องเตรียมความพร้อมให้กับน้องณดาอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากน้องณดาแล้วยังรอน้องณดลในชุดนักเรียนนะคะ เชื่อว่าคุณแม่หลายๆท่านยังรู้สึกแบบเดียวกับคุณแม่กบ ต่างกับน้องหลายๆคนที่อยากจะไปโรงเรียนแบบเต็มทีแล้ว ขอขอบคุณที่มาข่าวจากอินสตาแกรมกบ_ณดา_ณดลค่ะ และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ